เกิดมาพร้อมกับแสงในใจ ดวงดาวเรียงตัวให้ฉันไปไกลไพ่ฟ้าสันง่ายขึ้นทุกเช้าสิบเหรียญแบบหัวใจไม่เคยเบาโชคดีติดตัวเหมือนลมหายใจ ขออะไรก็ตามไม่ต้องใช้แรงเพราะฉันคือลูกรักจากร้านไม่แกงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางทุกการวางแผนเงินล้านไหลเข้าทุกวันเหมือนสายฝนหวยออกไม่หลุดงวดไหนเลยสักหนชีวิตนี้มันดีตั้งแต่ต้นไม่ได้ขอเพราะปล่อยเพราะเขาส่งให้หมด
สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีเมษทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงงานเด่นเลขนำโชคนะคะซึ่งก็จะให้ผลนะคะในช่วงเดือนสิงหาคม 2568 ทั้งเดือนนะคะการทำนายเหมือนเดิมนะคะเป็นการทำนายรวมยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือหรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวงสามารถสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ ในเรื่องของดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนนะคะสำหรับชาวเมษเนี่ยมีดาวเจ้าราศีนะคะก็คืออังคารซึ่งในคราวนี้นะคะต้องบอกเลยว่าอังคารเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรนะได้ตำแหน่งดีแล้วก็เดินปกติแล้วก็ อยู่ในเรือนอรินะคะซึ่งในเรือนอริเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับเรี่ยวแรงกำลัง สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของความใจร้อนนู่นนั่นนี่นะจะทำให้แบบ มันเกิดในเรื่องของศัตรูขึ้นได้นะคะแต่ว่าในเรื่องของเรี่ยวแรงกำลังในการทำงานต้องบอกว่า ดีมากๆนะคะคือยิ่งขยันยิ่งรวยเลยต้องบอกแบบนี้เลยนะคะมีเรี่ยวแรงกำลังดีในการทำงานสุขภาพร่างกายค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวนะคะในส่วนที่ ส้มมองว่าเป็นส่วนที่ค่อนข้างดีกับคุณเนาะก็คือว่าเดี๋ยว จะมีดาวนะคะที่เป็นคู่มิตรนะคะคือดาวเสาร์กับราหูเนี่ยไปอยู่ในเรือนลาภะซึ่งก็จะทำให้คุณมีโชคลาภนะ ทำให้คุณมีโชคลาภดีเลยนะคะเป็นดาวคู่มิตรกันในโซนนี้นะคะ ส้มมองว่าชาวเมษไม่ได้ มีปัญหาอะไรมากมายค่ะ ในเรื่องภาพรวมนะคะ มองว่าอะไรหลายๆอย่างค่อนข้างดีขึ้นมากๆ แล้วก็อะไรที่มันดาวที่มันไม่ค่อยโอเคอะส้มมองว่าเขาไม่ค่อยมีอิทธิพลกับคุณสักเท่าไหร่ ต้องบอกแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ มาดูกันในเรื่องของ ไพ่กันบ้าง เริ่มจากในเรื่องของงานกันก่อนค่ะ ใบแรกขึ้นไพ่ Wheel of Fortune หัวกลับ มีในเรื่องของการเสียเงินเป็นจำนวนมากจากการลงทุน นะคะ หรือซื้อที่ดินหรือซื้อบ้านอะไรแบบนี้ค่ะ มีเกณฑ์แบบนี้ มีเกณฑ์ที่ ในเรื่องของการทำงานเนี่ย เรารู้สึกว่าเราอยากจะหลุดออกจากกรอบเดิมๆนะคะ Wheel of Fortune มีคนที่เรารู้สึกว่า อยู่ใกล้ด้วยเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะคะ เป็นระบบนิเวศในการทำงานที่ไม่ค่อยดี อยากจะหลุดออกจากพันธนาการจากสิ่งแวดล้อมเดิมๆนะคะ บางทีมีบริวารที่ไม่ดี แต่ขอบอกเลยนะคะว่า ต่อไปคือขึ้นไพ่ The Lovers คนที่ดีๆกับคุณเนี่ยก็ยังมีอยู่ นะคะ คนที่ดีๆกับคุณยังมี และอีกอย่างหนึ่งส้มมองว่าชาวเมษจะไม่ใช้ความใจร้อน นะคะ จะดูก่อนเข้าใจแหละว่า อยู่ในที่บางที่เรารู้สึกว่า มันไม่ค่อยดีกับเราสักเท่าไหร่ นะคะ แต่ว่าเราก็อดทน แล้วก็ใช้เสน่ห์ใช้คำพูดในทางที่ดี ซึ่งตรงนี้นะ ส้มมองว่าจะทำให้คนที่เขาแบบคิดไม่ดีกับเราอ่ะ เขาไม่กล้าทำอะไรกับเราต่อหน้า นะ เขาจะทำลับหลัง อันนี้ให้ระวังนิดนึงเนาะ แต่ว่าในช่วง เดือนสิงหาเนี่ยจะไม่มีใครกล้าทำอะไรลับหลังเรานอกเสียจากช่วง 5 วันท้ายของเดือนสิงหานะ อันนี้ให้ระวังคนที่แบบ เขาไม่หวังดีกับเราอะทำลับหลัง นะคะ ในเรื่องการงานนะคะ คุณวางตัวดี เป็นเกราะป้องกันของคุณได้อย่างดี มีเพื่อนร่วมงานที่ดีกับคุณ มีเสน่ห์เมตตามหานิยมมากนะคะ เทวดารัก คนรักเทวดารักหัวหน้ารัก แล้วก็ได้รับมอบหมายในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีมากนะคะ The Lovers เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ ดาวศุกร์นะคะ เป็นเรื่องของเสน่ห์ เป็นเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับความละเอียดละออ การเกษตรต่างๆ เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ น้ำและอาหาร เกี่ยวข้องกับในเรื่องของศิลปินศิลปะนะคะ ซึ่งคุณทำได้ดีมากๆค่ะ ต้องบอกแบบนี้เลยว่างานอื่นๆ ถ้าเกิดว่าคุณเอาเสน่ห์ตรงนี้ไปใช้ เสน่ห์ความสวยความงาม ความละเอียดละออเอาไปใช้บอกเลยว่าปังมาก ต้องบอกเลยว่าปังจริงๆนะคะ มีความปัง ตั้งแต่วันที่ 6 เป็นต้นไป นะคะ ถึงกลางเดือน สิงหาเลย สเตรนนะคะ เห็นไหมคะ เอาอยู่ทุกงาน ถ้าคุณเป็นเพศหญิงคุณจะเก่งคุณจะแกร่ง ไม่ว่าบริวารจะมีปัญหาอะไรยังไงคุณเดี๋ยวคุณจัดการได้ คุณจัดการให้มันดีขึ้นได้เอง นะคะถ้าเกิดว่าคุณเป็นเพศชายคุณจะมีเจ้านายที่รักคุณแล้วก็แก้ปัญหาให้คุณ ใครที่แบบ ไม่โอเคกับคุณนะคะเขา support คุณแล้วใครที่ไม่โอเคกับคุณเขาจะไปจัดการให้ คือ เป็นอะไรที่ดีจริงๆอะนะคะผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์นะคะบริวารก็ดีกับเราด้วยนะคะ คือคนที่ดีกับเรายังมีเยอะอะมันทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ต้องคิดฟุ้งซ่านด้วยค่ะ นะคะ7ถ้วยหัวกลับ คุณรู้สึกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องคิดฟุ้งซ่าน คิดเยอะนะคะก่อนหน้านี้อาจจะเป็นคนคิดมากแต่ตอนนี้คุณรู้สึกว่ามีคนมาช่วย support ให้กำลังใจ นะคะโดยเฉพาะกำลังใจนี่แหละช่วยรับฟังอ่ะรู้สึกว่าเราไม่ต้องไปเครียดไปคิดมากนะคะ ประมาณนี้เลย คุณสามารถปล่อยวาง8ถ้วยคุณสามารถปล่อยวางอะไรที่มัน ไม่ดีปล่อยไว้ข้างหลังได้เลยแล้วก็ move on ได้นะคะงานที่เกี่ยวข้องกับ ออนไลน์ดีมากงานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์งานที่เกี่ยวข้องกับ เทคโนโลยีนะคะอันนี้ถือว่าดีเลยเลข8อะงานที่เกี่ยวข้องกับงานฟรีแลนซ์ งานราหูต่างๆดารานักแสดงงานหมอดูอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะงานออนไลน์เนี่ยดีจริงๆนะคะเป็นงานที่ดีจริงๆบางคนก็คิดที่จะทิ้งสิ่งเก่าๆและ เปลี่ยนแปลงในเรื่องงานและแต่ว่ายังไม่รีบ นะคะ คุณจะขอคำปรึกษาจากผู้รู้ก่อนค่ะ Page of Swords หัวกลับคุณจะไม่ดื้อคุณจะไม่รีบ สิ่งนี้แหละมันทำให้ ชาวเมษอะยากนักที่จะก้าวพลาดบอกเลยนะคะค่อนข้างดีเลยถ้าเกิดว่าคุณไม่ดื้อกับผู้ใหญ่นะ คุณไม่พลาดแน่ก้าวไม่พลาดก้าวต่อไปอะนะคะดีค่ะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะคนที่เป็นชาว ธาตุลมกุมมิถุนตุลค่ะอาจจะมีการโดยเฉพาะคนร่างผอมๆเล็กๆนะอาจจะแบบ พูดจาไม่ดีกับคุณอะ หรือกลั่นแกล้งคุณลับหลังได้นะคะอาจจะเป็นบริวารอะไรอย่างนี้ก็ได้เพราะฉะนั้น ให้ระวังการโดนกลั่นแกล้งลับหลัง พวกนี้จะไม่เปิดหน้านะคะ <laughs> นะแล้วก็ ในเรื่องของ เงิน นะคะ ในเรื่องเงินส้มมองว่าคุณมีเกณฑ์เสียเงินเยอะเลยแหละเพราะฉะนั้น แต่ว่ามันไม่ขาดสภาพคล่องนะ ส้มมองว่าคุณค่อนข้างดูแลเรื่องเงินได้ดีนะคะเสียเงินกับเรื่องของสิ่งสวยๆงามๆอะค่ะ ของที่ชอบของส่วนตัวแล้วก็เสียเงินกับคนรักคู่ครองคนที่เราเมตตาก็เยอะนะคะแต่คุณก็จะได้มาจากความเมตตาหรือจากงานเช่นเดียวกันค่ะ นะคะจะได้คืนมาต้องบอกแบบนี้ นะคะไพ่เงินมันไม่ได้ขึ้นชัดนะคะแต่ส้มมองว่า แม้ว่าจะมีการใช้เงินหรือลงทุนไปเยอะคุณก็ยังมีเก็บอยู่เพราะว่า คุณไม่ได้ดื้อไงไม่ได้ดื้อทั้งเรื่องงานเงินใครที่แนะนำอะไรคุณดีๆเนี่ยคุณเอาไปทำหมด เก็บหอมรอมริบในเรื่องเงินเรื่องงานไม่ตัดสินใจรวดเร็วด่วนได้นะคะ ไม่โลภด้วย ไม่โลภค่ะ ไม่ไปลงทุนทำอะไรที่เรารู้ว่ามันไม่ดีอ่ะ เรารู้ว่ามันเป็นความโลภเกินไป ไม่ปกติเราจะไม่ทำเลย นะคะ เรื่องเงินใช้เงิน ช้อปปิ้งออนไลน์ หรือก็บางทีก็ ทำงานออนไลน์นะคะ ก็จะได้เงินจากตรงนั้นค่อนข้างเยอะเลยนะคะ โดยรวมถือว่าโอเคนะคะระมัดระวังชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลค่ะ ที่อาจจะโกงเงินเอาเปรียบในเรื่องเงินกับคุณได้ค่ะ ในเรื่องของ สุขภาพนะคะ สุขภาพ ชาวเมษส้มมองเห็นไพ่The High Priestess นะคะ เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการปฐมพยาบาลตัวเอง หรือว่าเลือกโรงพยาบาลได้อย่างดีค่ะ เพราะฉะนั้นตัวคุณอาจจะรู้ว่าคุณเป็นอะไรไม่เป็นอะไร หรือต้องดูแลตัวเองยังไงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็อย่าดื้อกับตัวเองค่ะ ถ้าตัวเองรู้สึกอยากพักก็ต้องพัก นะคะ ถ้ารู้สึกว่าเลือกโรงพยาบาลไหนแล้วดีก็ไปโรงพยาบาลนั้นตามเซนส์คุณเลยนะคะ อาจจะมีเรื่องฮอร์โมนนะคะที่ต้องดูแล มีสายตานะคะ แล้วก็ทานน้ำน้อยค่ะ ทานน้ำน้อยตึงเครียดความดันนะคะ ไขมันพอกตามส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ โชคลาภนะคะมาจาก ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ คนในเครื่องแบบ ผู้ชายที่มีความ smart ค่ะ สุขุมนะคะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันค่ะ ผู้ชายผิวขาวร่างอวบ นะคะ ผู้ชายผู้หญิงก็ได้ นะคะ แล้วก็เป็นคนใจดีนะคะ ถ้าเกิดว่ามีโชคเนี่ยให้ไปเติมบุญ ให้ไปเติมบุญนะคะ ทำบุญให้ทานเล็กๆน้อยๆได้นะคะ จะทำให้คุณแบบ มีโชคมากขึ้นนะคะ ในครั้งต่อไป เลขนำโชคได้ 1810 ค่ะ 1810 นะคะ 1810 นะคะ ส้มเห็นเลข8เยอะมากๆเลยอะค่ะ เห็นเลข8เยอะมาก นะคะ ที่เด่นๆเนี่ย เลข8กับเลข6เนี่ย นะคะ เด่นมากๆเลยในนี้ นะคะ ตามไพ่ตามอะไรต่างๆ มัน ค่อนข้างขึ้นมาซ้ำๆค่ะนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกกันนะ คือรู้สึกแล้วก็บอกเลย นะคะ ในเรื่องของ พลังงานไพ่นางฟ้าไพ่ออราเคิลนางฟ้าแนะนำอะไรค่ะ เป็นแผนที่ชีวิตนะ เป็น guideline นะคะ ให้กำลังใจด้วยเนาะ ใบแรก Achievement เขาให้โฟกัส ในเรื่องของ เป้าหมายนะคะ คือเราต้องการอะไร เรามีเป้าหมายในชีวิตยังไง ให้ โฟกัสในเรื่องนั้นค่ะ อาจจะไปมูก็ได้นะ สามารถไปมูได้ สามารถที่จะ ทุ่มเทกับตรงนั้น ถ้าเกิดทำแล้วมันไม่เดือดร้อนใครไม่ผิดกฎหมายไปทำค่ะ แล้วความฝันของคุณจะเป็นจริง ให้แน่วแน่ มีความแน่วแน่นะคะ กับความฝันความต้องการของเรา อย่างต่อเนื่องค่ะนะคะ Look up look forward นะคะ อันนี้คือให้เดินหน้าค่ะ อะไรที่มันเป็น toxic นะคะ ไม่ต้องสนใจแล้วนะคะ เดินหน้าอย่างสง่างาม เดินไปข้างหน้านะคะ เข้าหาพลังงานดีๆนะคะ อะไรที่รู้สึกว่ามันไม่ดีก็ทิ้งไปเนาะ นะคะ คน toxic พลังงาน toxic ของเราเองก็ได้นะคะ พยายามฝืนเข้าหาไว้ดีๆ พลังงานดีๆนะคะ responsibility เรื่องของความรับผิดชอบค่ะ หน้าที่และความรับผิดชอบค่ะ ก็ ทำตามหน้าที่ค่ะ มีหน้าที่อะไร ก็ทำตามนั้นนะคะ แล้วก็อย่าขาดในเรื่องของความรับผิดชอบอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือ การตัดสินใจในเรื่องต่างๆของชีวิตอะค่ะ ชาวเมษค่อนข้างที่จะไม่ใจร้อนแล้ว อันนี้ดีมากๆ เพราะว่า สุดท้ายแล้วพอคุณตัดสินใจอะ คนที่จะต้องรับผลน่ะ ก็คือตัวคุณเองค่ะ ก็คือตัวคุณเองไม่มีใครรับ แต่จริงๆมองว่าคนรอบข้างก็อาจจะมีบางคนที่โดนผลกระทบจากการตัดสินใจของคุณด้วยค่ะ เพราะฉะนั้น มองว่าก่อนจะตัดสินใจในเรื่องใดคุณต้องคิดว่าคนที่รับผิดชอบนั่นแหละคือคุณให้ใครตัดสินใจแทนไม่ได้ เพราะฉะนั้นคิดให้ดีก่อนจะตัดสินใจในเรื่องใดนะคะ ถ้ารับได้คิดว่ารับได้ไม่มีปัญหานะคะ ขอบคุณชาวเมษนะคะ ขอให้ชาวเมษมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ชีวิตกูดีแบบจักรวาลรัก จักรวาลคุยกับฉันทุกวันว่ารวยนักเงินเข้าเป้าไม่เคยสะดุดหวยออกยิงโหวตกับปะกูไม่เคยหลุดชีวิตกูคือตัวอย่างของอยากได้ไว้ตั้งได้จักรวาลบอกให้ตั้งใจแค่ขอไป เงินก็ไหลมาไว มีแต่สิ่งดีดีรุมกอดกูไม่ต้องวิ่งหา เพราะทุกพลังในโลกนี้เขาหันมาช่วยกูเองจ้า สายบุญเกิด